จะโดนฝูงชนลุมชาร์จนะครับผม อุ้ยเย็นมาก
เห็นไหมล่ะมัน เพราะตอน
ช็อกตายปะเนี่ยตอนเนี้ย
ไป
จริงนะแผ่นดินไหวอะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ได้ติดหล่อเลยใช่ไหมไม่ได้ติดหล่อเลยใช่ไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไร
ไม่มีความหนาวเลยที่นี่
ใส่เออหูแดง หูแดง
เรามันก็หล่อซะด้วยวันนี้เรามันก็หล่อซะด้วยวันนี้ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบาสเด็กอ้วนนะครับผมตอนนี้ก็อุ๊ยสิวเม็ดเบ้อเร่อเลยอะไรขนาดนั้นนะ ไม่เป็นไรฮะวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เกาหลีนะครับผมไปที่งานโซลแฟชั่นวีคกันครับ Let's go ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องแล้วนะครับผม พร้อมที่จะบินไปเกาหลีแล้วเดี๋ยวเจอกันที่เกาหลีครับ ทุกคนครับตอนนี้ถึงเกาหลีแล้วหิมะตกหนักมาก เดี๋ยวเราจะรอไปเอากระเป๋านะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับ ง่วงไม่ใช่อะไรหรอก เย้ ถึงเกาหลีแล้วนะครับนี่ต้องปลอมตัวนะฮะไม่งั้นอันตรายนะครับเพราะว่าเขาจะโดนฝูงชนลุมชาร์จนะครับผม เศรษฐีฮะ อุ้ยเห็นไหมเห็นไม่ได้นะยิ่งออกคลิปนี้ออกไปนี่คือ
นี่นี่นี่
อันตรายมากๆเลยอะไรฮะอะไรฮะ คลิปนี้ออกไปอันตรายไหมเจ๊ เจ๊จะโดนรวบปะ
เขานี่
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
มีฉุกเฉิน
อ๋อมีฉุกเฉินเนาะโอเคทุกคน
ฉุกเฉินพายุ
สั่นถึงใจปะ อุ้ยเย็นมาก
เห็นไหมล่ะมัน เพราะตอนแรกฉันบอกว่าฉันก็ไม่ อุ้ยหิมะหิมะสุด
โอ้ย
ตื่นเต้นนะ
โอ้ยโอ้ย ช็อกตายปะเนี่ยตอนเนี้ย
ไป
ไม่เป็นไรครับเราชีวิตเราสู้ได้ สู้ไปก่อนสู้อะไรได้สู้ไปก่อนนะฮะ
มือก็แข็งก่อนค่ะตอนนี้
เป็นออกมาเรียบร้อยแล้วครับ บอกเลยว่าหนาวมากแล้วก็หิมะตก หนาวจริงๆฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปขึ้นรถก่อน
หิมะอยู่นี่ นี่
อะไรนะฮะเศรษฐี
เนี่ย
เจ๊ฟาดนะฮะ
จะให้ใส่ หิมะ
เย็นไม่เป็นไรเจ๊ขึ้นรถก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วจะช็อกจะช็อก ตอนนี้เรากำลังจะไปโรงแรมนะครับผม หิมะตกหนักมาก มีอะไรอีกนะแผ่นดินไหวอะ แต่ไม่เป็นไรชีวิตต้องสู้ เราก็สู้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่โรงแรมนะครับตอนนี้มีเวลาได้งีบสัก ประมาณ เอ่อสามวัน เราก็เอา นิดหน่อยพอสามวันไม่มาก แต่ เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมครับ
One hour later.
สวัสดีครับ สวัสดีทำไมอ่ะ <laughs> ถึงห้องแล้วเราก็อาบน้ำแล้วก็มาร์กหน้าครับผมรอแต่งหน้า ตอนนี้รอแต่งหน้าแป๊บหนึ่งแต่เราต้องเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหน้าก่อน ตั้งแต่บนเครื่องยันห้องนะฮะ เฮ้ยโหเป็นดาราว่ะ มีคนแอบถ่าย ตื่นเต้นว่ะครับ ทุกคนผมได้เป็นดาราแล้ว นะฮะ แต่ตอนนี้ก็ กินข้าวกินอะไรก่อน นะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน เออ เอาว่ะมาร์กหน้าเข้าได้นะครับ <laughs> โอเคไปแต่งหน้าก่อนนะ นาทีสิบนาทีว่ากัน แล้วใครเขาสรรหาให้กินตอนมาร์กหน้าวะเนี่ย อ้าปากก็ไม่ได้ ทำไรอ่ะ
ทำไรอะ ทำอะไรเสร็จแล้วตอนเนี้ยทำอะไรเสร็จ
ไม่จริงทำไร แอคอยู่ครับนึง กำลังเล่นเกมครับ เกมก็เข้าได้นะครับ ชอบเป็นคนชอบเล่นเกมเป็นคนชอบกินอาหารนะครับ แล้วก็
เป็นคนชอบใส่เสื้อผ้า เป็นคนชอบสระผม ชอบแปรงฟัน ชอบชอบ
แป้งเด็กครับเห็นไหม
ลิป
ทาลิปชอบ ทุกอย่างครับที่ ที่ลูกค้าเข้าครับ
ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด
โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนชุด เราก็ขายกันไม่พักเหมือนกัน แป๊บนึงนะฮะ
อันนี้ก็คือลูกอีช่างจับ
อืมลูกอีช่าง ช่างจับช่างแต่ง
จับไม่หยุด
รอยัง รอยังวันนี้ ไปเปลี่ยนชุดหิวเหมือนกันนะเนี่ย
ไป
เมื่อกี้แบบถ่ายคือแอปแอปกินขนมปังกินไปคำเดียวแล้วก็มาแต่งหน้า <laughs> เนี่ยครับวงการบันเทิงเป็นอย่างนี้ประมาณนั้น แต่ว่าไม่เป็นไรเรา
เดี๋ยวไปโซะกินใหม่
เราเราก็โซะใหม่หิวหิวมากเอาไปยังไงโอป้าไหม โอป้าหรือว่าลุง ติ้ง อุ้ยแดดออกแล้วอะ
ดีใจอ่ะ
ภูมิใจอะ ภูมิใจกับแดดที่ออกมาก เป็นอะไรที่ดี
แต่ตอนเนี้ยแสงเวอร์มาก
เนาะ
ขาวจั่วเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดหล่อเลยใช่ไหมไม่ได้ติดหล่อเลยใช่ไหม
ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ได้ติดหล่อเลยใช่ไหม
มันจ้าซะเหลือเกิน
แบบโดนแสง มาตอนนี้ ถึงเวลาจะไปที่งานนะครับผม ก็ ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นไงทรงผมวันนี้ มีจะงอยปล่อยหวานมาให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูไปเจอกันที่งานดีกว่า
ถ่ายเลยลูก ตรงนั้นสวยนะอีอีบันไดกับอีต้นไม้อ่อนนะ
ได้ตรงไหน
ไหนคนจริงอ่ะ คนจริงมันบอกว่าชิวชิวคนจริงมันบอกว่าหนาวกว่านี้ก็ผ่านมาแล้ว คนจริง
คนจริง คนจริง
ไม่จริงโจ้
แต่ก็ยังไหวโธ่
อืม
acting หนาว เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าหนาว
แต่ในมือมีถุงร้อนอยู่นะ
สองอัน
นั่นนะนี่นี่พวกเรานี่มือไม่มีนะคะ ตะกล้องมือแข็งแล้ว
จะบ้า โอเค
เออไม่มีความหนาวเลยที่นี่ เฮ้ยเหมือนในซีรีส์เลยพี่บาสโอ้โห
เอาเอามือเอามือเอามือใส่เออหูแดง หูแดง
เปลี่ยนฝั่งมันก็เปลี่ยนฝั่งมันก็
Acting หนาว เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าหนาว
โอ้ย ไม่หนาวไม่หนาว
ถ่าย ถูกแล้วตอนเนี้ยมือแข็ง คนหนึ่งมือแข็งอีกคนหนึ่ง ถุงนะ
โอ้
โอ้ยหุยหนาวจริงนี่นี่บดบดบด
Later.
เย่เย่นะครับผมตอนนี้เราอยู่ในงานแล้ว นี่ ข้างนอกหนาวมากแต่ตอนนี้ข้างในโอเคมากๆครับก็ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานกันนะครับ
ทำอะไร
ซักผ้า
ดึงหน้าทำไมอ่ะ
เอา แถวนี้เขาแฟชั่นกันหมด เราต้องดึงดึงหน่อยป่ะ ไม่แอคก็ไม่ได้ ไอเรามันก็หล่อซะด้วยวันนี้เรามันก็หล่อซะด้วยวันนี้
เรามันก็หล่อซะด้วยวันนี้
ฮะ
Let me see what's spring is like on Jupiter and Mars. Not the
เสร็จงานแล้วนะครับ ถึงเวลาดูดรูปนะฮะ เพื่อเอาไปลง ว้าว
เป็นไงอาการตอนนี้
พอเสร็จงานปุ๊บง่วงเลย เมื่อกี้เราใช้พลังทั้งหมดไปแล้วกับโซลแฟชั่นวีคนะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศแล้วกันทริปนี้
ผู้บอร์ดประชุมปะประชุมบอร์ดบริหาร
เออเอาว่ะ ทำไมรูปนี้ผมหน้าเหมือนปลายฝนเลยวะ
รูปไหนโชว์หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวแบบซูมให้ดูหน้าเหมือนปลายฝน ปลายฝนมาทำอะไรตรงนี้น้อง พาไปฝนมาโซลแฟชั่นวีคนะครับ อ่า save รูปปลายฝนไปด้วย เอ้ยอันนี้ดึงอ่ะ โอ้ยดึงอ่ะ เฮ้ยดึงอ่ะเอออันนี้ดี อันนี้ดี นี่ อันนี้วัยรุ่นชอบอะไรเงี้ย อันนี้วัยวัยรุ่นชอบ
ลืมตาก่อนปะ
อันนี้วัยรุ่นชอบ แต่แม่แม่ไม่ค่อยชอบนะ เพราะมันปัดเกินไม่อยากให้ลูกปัด อุ้ย อันนี้ดึง
เลือกก่อนเลือกก่อน
ลูกเลือกรูปแป๊บนึงอ่าท่านผู้ชม อุ้ย
เห็นปะ
โอ้โหหนาวเวอร์โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือมาเล่นควันให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
ไหนอะ
ไปเถอะ มันเหมือนฝ้า